Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดค่ะ
Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะอ้อม
Happy Birthday นะจ๊ะโย่ง รักโย่งมากนะ ตั้งแต่จำความได้ก็รู้สึกว่าจะรู้จักกับโย่งมานานนานนานนะโย่ง แล้วเราก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะจ๊ะโย่ง รักมึงนะอ้อม ไอ้อ้อม
Happy Birthday ค่ะป้าอ้อม ขอให้มีความสุขค่ะป้าอ้อม
อ้อม ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ ถ้าเป็นไข้ขอให้เป็น2 วัน ถ้าเป็นหวัดขอให้เป็น3 วัน ที่เหลือ365 วัน แข็งแรงตลอดปี
Happy Birthday จ้าออม ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงสวยวันสวยคืน คิดถึงนะจ๊ะ
สวัสดีครับอ้อมสุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญ ขอให้เป็นเพื่อนที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไป ขออย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ รักและคิดถึงอ้อมนะครับ
Nhật đáng yêu, trong sinh nhật
สุขสันต์วันเกิดนะอ้อม ขอให้อ้อมมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยเฮงเฮงกิจการการงานเจริญรุ่งเรือง สุขสันต์วันเกิดนะ จากนกนะ
Happy birthday to you อ้อม ขอให้ร่ำรวยเป็นเจ้าของ ร้านกิจการ car care เอ้ยไม่ใช่ รถเช่า แล้วก็ไส้กรอกอีสาน ขอให้ค้าขายรุ่งเรือง เป็นลูกพี่แดงไวๆนะอ้อม ขอให้มึง มีลูกของตัวเอง จะได้ทันบาบาร่า โอเค
ดีอ้อมนี่เบสนะ สุขสันต์วันเกิด ขอให้มีความสุขนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง การงานก้าวหน้า Happy Birthday นะ
Happy Birthday อ้อม ขอให้อ้อมมีความสุข คิดอะไร สมดั่งใจ โรคภัยไม่มีตลอดปีตลอดไปนะ จากจูนจ้ะ รักเพื่อนจ้ะ